สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
เซครับ
วันนี้อิคคิวซังแต่งตัวสหล่อวันนี้อิคคิวซังจะไปทำอะไรครับ
ฮะ
อิคคิวซังจะไปทำอะไรครับ
ไปทำบุญ
ไปทำบุญไม่ใช่ เช้านี้เราจะไปวิ่งไง
ไปวิ่ง
ใช่ ตอนนี้กี่โมง รู้ยัง นี่ ตอนนี้ 6:12 น.ไป เราไปลงทะเบียน วิ่งกันก่อนดีกว่า วันนี้เป็นวันที่ทางโรงเรียนจัดงาน วิ่งเพื่อการกุศลนั่นเองเนาะอิคคิวซังเนาะ ไป เข้าไปในโรงเรียนกันครับนี่ น่าจะเริ่มวิ่งกันตอน 6:30 ครับสำหรับ อะไรนะอิคคิวซัง สำหรับอะไร
ฮะ
สำหรับอะไร
หลับ
สำหรับ นักเรียนและผู้ปกครองนั่นเอง วันนี้เขาจะบอกให้ วิ่งกันเยอะๆนะไป ลงทะเบียนกันครับ
ครับ
นี่ตอนนี้เราก็มาภายในบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็น จุด บวงสรวงนะครับ ช่วงวันนี้ตอนกี่โมงที่สั่ง ตอน 8 โมงเช้านะฮะจะทำพิธีบวงสรวงจุดนี้ก่อน นักวิ่งก็ เริ่มทยอยมากันแล้ว เราจะได้เหรียญไหมคิวซัง <laughs> งานช่วงเช้ากับช่วงเย็นสวัสดีค่ะ นักวิ่งมากันเต็มละ บรรยากาศเช้าวันนี้ประมาณนี้ นี่ จากมั่นคงสู่เทพศิรินทร์9นะครับบรรยากาศเช้าวันนี้ ประมาณนี้ เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วครับ เราจะเริ่มออกตัวกันประมาณกี่โมง 6:30 พร้อมยังคิวซัง ไหวไหม หนึ่งรอบ ไหวอยู่เนาะ เตรียมตัววิ่งแล้วกัน
วิ่งไปตรงไหนบ้าง
ฮะ
วิ่งไปตรงไหน
วิ่งเข้าไปข้างในหน้าสวน80ถึงหน้าสวน80แล้วก็วิ่งกลับออกมา
วิ่งเข้ามาตรงนี้
ใช่วิ่งกลับมาตรงนี้อีกทีนึง ไหวไหม ไหวเหรอ ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วล่ะอิคิวซังเพราะว่าเพื่อนอิคิวซังก็ไหวมาเต็มเลยนะเดี๋ยวเรารอวิ่งกันนะอิคิวซังเนาะ
ให้พร้อมก่อนวิ่ง
อิคิวซัง นักวิ่งเริ่มมากันแล้วเห็นไหม
สามารถที่ไปเบิกที่ผู้อำนวยการได้นะครับ
นี่ นักวิ่งมากันแล้วครับนักวิ่งมากันแล้วนี่ หัวหน้าก็มาหัวหน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางก็มาอิคิวซัง
คุณครูแจ็คครับได้ยินเสียง
โอ้ ไหวไหมเนี่ยอิคิวซังจะไหวไหมเนี่ย
ความกรุณามานี่แป๊บหนึ่งครับผู้ปกครองต้องการที่จะติดต่อซื้อเสื้อนะครับไม่ทราบว่าจะมีอยู่
อนุชมายัง ที่ไหน นี่บรรยากาศเริ่มมากันเรื่อยๆครับ
ปี
อิคิวซัง นี่ฮะบรรยากาศอันนี้ทีมแรกกำลังจะไปครับนี่คือรุ่นประชาชนทั่วไป อ๋อ
ชุดแรกคือนักวิ่งทั่วไป
นักวิ่งทั่วไป
ผมวางเอาไว้สองรอบนะครับ
สองรอบนะท่านผู้ชม
สองรอบนะครับ
เตรียมตัวละเตรียมตัวละ
ผมมี ริบบิ้นนะครับริบบิ้น
นี่บรรยากาศเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตาม เส้นทางนี้นะท่านผู้ชมดู เอ้ย มาเยอะแล้วนะมาเยอะแล้วนะ
ตีมาหาคุณหน่อยตี
นี่บรรยากาศ ทีมที่สองอยู่ข้างใน
ผมวางไว้สองรอบนะครับ
มา เดี๋ยวเรามา
นี่ทีมที่หนึ่ง
วิ่งกันดีกว่า
พ่อ
ก่อนเริ่มงานก็จะมีกองสะบัดชัยนะท่านผู้ชม บรรยากาศประมาณนี้ โอ้นักวิ่งมาเยอะมากเยอะไหม เดี๋ยววิ่งไล่ตามเขาทันไหมเนี่ยคิดฟัง บรรยากาศก่อนเริ่มงานครับ ประมาณนี้
เรียนเชิญรุ่นต่อไปนะครับขยับขึ้นหน้าเลยครับผม
อันนี้รุ่นต่อไปครับขยับมาละโอ้โหรุ่นแรกไปแล้วครับ
เราจะใช้เวลาปล่อยตัวห่างกัน 5 นาทีนะครับ
นี่อันนี้สองรอบอันนี้สองรอบ นี่ โอ้โห
สำหรับรุ่นที่2นะครับจะเป็นรุ่นของนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ1รอบนะครับ
ยังเยอะยังเยอะ นี่
น้ำบริการจะอยู่ในโรงเรียนของเรา
เราก็ค่อยๆไปเนาะ
ไปแดงดีกว่า
ฮะ
ไปอย่างแดงอ่ะดู
ไปอย่างแรงเลยเหรอ ได้ได้ได้
คุณไหนครับคุณไหนครับได้ยินเสียงแล้วนะครับขอเรียนเชิญครับ
มา เตรียมตัวครับเตรียมตัวเดี๋ยวเราก็ไปกับทีมนี้เลยคิวซัง
ผู้เก่งด้านหน้าเลยนะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยว รอนักวิ่ง <laughs> วิ่งออกมากัน
พ่อ
ครับ
พี่เขานั่นไงกู้ชีพ
ใช่นู่นกู้ชีพอยู่นู่น เตรียมพร้อมอยู่ข้างใน ที่แน่ๆเรา รออยู่นี่ก่อน นี่ มาละอิคิวซังโอ้ย
วิ่งโคตรเร็ว
มา นักเรียนมาละ โอ้ยเอาใครถึงก่อน ไปอิคิวซัง ไป ไปไปไป ไป ไป ไปเลยไปเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไหวไหมไหวไหมไหวไหม เก็บภาพเก็บภาพ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม อย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็ว โอ้ หอบแล้วท่านผู้ชม เอา อีคิวซังไปนู่นแล้ว พอไม่ทันอีคิวละ น้ำให้น้ำให้น้ำเอาไหม เอา หนึ่งขวด ไป
ชอบพูดนะ
ให้คิวเดินมาบอก มีหมอกอยู่ข้างหน้าด้วยพ่อ โอ้ นี่ ข้างหลังข้างหลัง ไม่ไหวละ ไปฉี่กันไหม
ฮะ
บรรยากาศโคตรดี ไปโน่นแล้วครับวิ่งแล้วครับ เร็วครับเร็วครับเร็วครับ ไม่เหนื่อย สองรอบแล้วใช่ไหมครับ นี่ มุมหน้ามุมหน้าอิคคิวซังไปนู่นแล้วท่านผู้ชม
โอ้ กฎหมาย อะไร
เป็นไง เหนื่อยไหม
ลูกกู้ชีพอยู่นี่อีกละ
ใช่ ทีมกู้ชีพอยู่นี่อีกละ พี่เอกอยู่นี่พี่เอก เหนื่อย เหนื่อย โอ้ มาเรื่อยๆ
ลุยเลยครับพี่อิคคิวซัง
เหนื่อยเหนื่อย อิคคิวไปโน่นแล้วท่านผู้ชม ฮะ พ่อไม่ไหว พ่อโคตรเหนื่อย ข้างหลังข้างหลัง นี่ ตามมาอีกเพียบตามมาอีกเพียบ บรรยากาศ ประมาณนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะวิ่งกันอีกนิดนึง ไปไปไป พี่คิวเดินไปโน่นแล้วท่านผู้ชม วิ่งไปเจอบรรยากาศแบบนี้ไป โคตรฟินเหมือนกันนะ ไปวิ่งอีกละ หายใจไม่ทัน อันนี้ขนาดคนในพื้นที่นะท่านผู้ชม ไม่ได้วิ่งมาเกือบ2 ปี สุดยอด นี่ โอ้โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อย
สาวของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเก็บ
มาถึงแล้วอิคคิวซังโชว์หน่อย
นี่
โชว์หน่อยว้าวอิคคิวซังได้เหรียญด้วยวันนี้ นี่ทุกคนได้เหรียญหมดเลย
นี่
นี่ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์เหรียญหน่อย นี่ท่านผู้ชมได้เหรียญ ว้ามาไปดูว่าข้างในเขามีอะไรกัน เข้ามาดูข้างในครับนี่ เสร็จจากวิ่งก็มากินต่อได้ครับนี่อันนี้ร้านชาปากีประจำดอย Angkhang เรานะท่านผู้ชม นี่
พ่อ
มีชาปากีด้วย
พ่อครับ
ครับ
ปวดขามากเลย
ปวดขามากเลยพี่คิวซังอ๋อเดี๋ยวเรามาชิมชาครับ
ลองวิ่ง
เอาไหม เดี๋ยวมาเอาครับเดี๋ยวมาเอาครับ
เต้าหู้นะแม่เนาะ
ชาปากี
หยิบเลยอีคิวหยิบไปเลยหนึ่งอัน
เอาหยิบหนึ่งอันวะ
ไม่
เอาหนึ่งอัน เอา ถือ นี่
หลายเมนู
นี่ข้าวต้มอันนี้ข้าวต้มครับนี่
ร้อนๆกินง่าย
ข้าวต้มครับ
แม่บ้านนะครับ
หอมหอม มีเห็ดหอมด้วยคิวซัง นี่อีกอันหนึ่งอ๋ออันนี้ของแม่หลวง แม่หลวงนะปือ ข้าวต้มเหมือนกันนี่
ต้มปลาท่องโกน้ำเต้าหู้จ้า
ว้าว นี่ปลาท่องโกทอดสดๆนี่เลยครับอันนี้เจ้าดังบนดอย Angkhang นะครับมา Angkhang ช่วงก่อนที่ ยังไม่โดนปิดน้อยคิวซังเนี่ยปลาท่องโกมีอยู่เจ้าเดียว กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ชอบกินมากเลย
เอาไหม ผู้ชอบกินไหมเอา งั้นเดี๋ยวขอปลาท่องโกครับนี่เอานี่ เอานี่เดี๋ยวเรา ให้คิว ชิม
อร่อยที่สุดในดอย Angkhang นะครับ
ใช่ครับอร่อยที่สุดเลย
พ่อหยิบไม่หน่อย
เอาหยิบให้หน่อย ได้คิวได้แล้วท่านผู้ชมนี่ เนี่ย
พอละ
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำโรงทานแบบนี้กันอีกรอบหนึ่ง
พ่อ
ครับ
ไปนั่งกิน
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปหาที่นั่งใช่ไหมโอ้โหท่านผู้ชมดูหัวไอคิวซังเหงื่อเต็มหัวเลย <laughs> มา อิคคิวซังเราไปหาที่นั่งกินกันใช่ไหมไป ท่านผู้ชมเรามาเอาชาด้วยท่านผู้ชม อิคคิวซังมาชิมชา นี่ฮะชา ร้อนๆนี่ อันนี้ชาปากี นี่มานี่มานี่ นี่มานั่งนี่ นี่ ข้าวต้มร้อนๆอยู่ตรงนี้มาเดี๋ยวพ่อถือให้ วางไว้นี่
พ่อ
ครับ
นี่ รับ
มีข้าวต้มด้วยครับ
มาเนี่ยมาเอาไว้ติดปีที่ไหนมา
นี่วางไว้นี่ก่อน
เอาไว้ลงไว้นี่ก่อนเนาะ
ให้คิวซังปลาท่องโกลูก เดี๋ยวให้คิวซังพัก กินข้าวเติมพลังก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน